แต่งชุดไทยได้สวยหล่อทุกคนเลย เธอหนีนิดนึงนะเกือบจะเป็นเจ้าขุนแล้วถ้าไม่มีผมอยู่เป็นกุมารทองนั่นน่ะ
วันนี้ผมรับจ็อบทำพิธีต่อครับผม
เอ้ยอันนี้สวยพออันนี้สวยพอใส่ชุดไทยแล้วสวย
สวยใช่
สวยมาก ไม่ขายหน้าเลยนะเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนโรงเรียนเราได้ดีมากเลยมองปุ๊บรู้เลยว่าไทยจ๋าเลยเนี่ย
ความเป็นไทยนะความเป็นไทย
ครูพอจะรู้แล้วว่ารางวัลจะเป็นของใคร
อย่าเพิ่งให้รางวัลคนอื่นถ้ายังไม่เห็นชุดของผม
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
โอ้ยฉันนะได้ชุดมาใหม่ฉันจะใส่เลยวันหยุดยาวนี่ฉันจะใส่
ชุดยังไงชุดแบบไหน
บิกินี่ไปเลยบิกินี่ไปเลยเอามันหน้าร้อนถูกไหมล่ะพอหน้าร้อนเสร็จปุ๊บพอฉันใส่ปุ๊บมันก็น่ารัก
เอาจริง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
เทอมหนึ่งจะมีสักวันที่พวกเธอหัวเราะกิ๊กกัก ทุกครั้งมามีตีกันตบกันนะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าหนูเนี่ยดีใจแล้วก็ตื้นตันใจนะคะเพราะว่า
ตื้นตันใจไม่มีใครแย่งพูดจ้า
ตื้นตันใจอะค่ะที่จะวันหยุดยาวนะคะเพราะหนูเนี่ยเตรียมตัวที่จะให้ผู้ชายเนี่ยมาสาดน้ำหนูค่ะเพราะว่า
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
แต่ว่าถ้าฉันเป็นผู้ชายอ่ะฉันไม่สาดน้ำฉันสาดโคลนใส่แกจริงๆเห็นหน้าแกนะไม่อยากสาดน้ำหรอกเราสาดอะไรอ่ะสาดเอ้ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรล่ะ ต่อยกูบ้างมึงอ่ะ แม่งกูทนมา3 ปีแล้ว
หยุดทะเลาะกันค่ะหยุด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 
มึงเกรงใจกิ๊บบนหัวมึงด้วย
จะฟังข่าวดีจากครูหรือยัง
อุ๊ย
เรื่องอะไรครับครูมีข่าวอะไรเหรอ
วันสงกรานต์จะถึงนี้ครูมีกิจกรรมดีๆให้พวกเธอได้ร่วมสนุกกัน
โอ้ย ดีครู
โดยการที่พวกเธอไปแต่งชุดไทยมา และประกวดกันแล้วก็ได้เงินรางวัล แล้วก็เป็นตัวแทนโรงเรียนไปประกวดระดับจังหวัด
เอาดิครู
อุ้ยได้เงินด้วยเหรอคะ
ได้เงินจากครูค่ะ ง่ายๆเลยแต่งชุดไทยธีมความเป็นไทย
ความเป็นไทย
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 ความเป็นไทย เข้าใจค่ะเก็ตเลย
เก็ตนะลูกนะเข้าใจนะ
ชุดฉันเลิศปะฉันชมพูที่สุดในนี้ละ
สุดๆไปเลยเพื่อน
นะ
ผมส่งหน้าหน้าส่งชุด ชุดส่งคน คนส่งของมาก
ๆพลังบวกเชิงลบสุดๆแต่ของฉันไม่ค่อยดีเลยอ่ะดูดิไปเช่ามาต้องแพงมันไม่ค่อยสวยด้วย
นี่พวกเธอฉันเหมือนท่านขุนไหม
ขุนช้างไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขุนอื่น
ขุนอะไร
อ่ะ
คุณมีแฟนหรือยังครับ
โอ้ยบิดภาษาไปทำบิดภาษา คุณครูสวัสดีค่ะ
แต่งชุดไทยได้สวยหล่อทุกคนเลย เธอหนีนิดนึงนะเกือบจะเป็นเจ้าขุนแล้วถ้าไม่มีผมอยู่เป็นกุมารทองนั่นน่ะ
วันนี้ผมรับจ็อบทำพิธีต่อครับผม
เอ้ยอันนี้สวยพออันนี้สวยพอใส่ชุดไทยแล้วสวย
สวยใช่
สวยมาก ไม่ขายหน้าเลยนะเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนโรงเรียนเราได้ดีมากเลยมองปุ๊บรู้เลยว่าไทยจ๋าเลยเนี่ย
ความเป็นไทย
ความเป็นไทย
ครูพอจะรู้แล้วว่ารางวัลจะเป็นของใคร
อย่าเพิ่งให้รางวัลคนอื่นถ้ายังไม่เห็นชุดของผม
โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย
ท่านครูบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าให้แต่งตัวบ่งบอกถึงความเป็นไทย
แล้วมันเป็นไทยตรงไหนล่ะเนี่ย
อ้าวครูครับประเทศอื่นมีเหรอครับเสาไฟฟ้าแบบนี้มีเหรอครับมีแต่ประเทศไทยครับผม
จริงจริงถ้ามองอย่างนี้ครูรู้เลยอะแล้วมีการแปะนู่นนี่นั่นเงินด่วนด้วยเงินทันใจบ้างอะ
แล้วก็ระยงระยางด้วย
ชอบแล้วก็ใช่ด้วยนะ
ชอบไหมครับ
อันนี้ดีครูว่าดี
แล้วกัดกระบอลอยู่ไหนอะ
อย่าบอกนะว่าเป็นเสาไฟเหมือนกัน3ต้นเนี่ยไม่ได้เลยนะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
อุ๊ยตายแล้ว นางก้อยนางแก้มนางจัดมินแล้วก็ก้าวนี่พวกเราแต่งตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยชุดไทยไงแป๊บนึงไอ้บอลแกแต่งเป็นอะไรเหมือนเงาะป่าเหรอ
มาตามหารจนาฮะจะบ้าเหรอ หน้าทองขนาดนี้ เป็นลูกนิมิตเว้ยและที่สำคัญนะลูกนิมิตก็ต้องอยู่ในวัดไทยเท่านั้น
อุ้ยเดี๋ยวกัดนั่นแกเหรอ
อ๋อฉันเอง
แต่งเป็นเทียนพรรษาเลยนะมึง
ก็ใช่อะสิเทียนพรรษา
มันใช่เหรอคะความเป็นไทยแบบนี้มันใช่
ครูคะแต่แบบนี้มันผิดโจทย์นะคะ
ใช่ค่ะครู
แต่ครูว่า เขา create ดีอ่ะ
ถูกต้องครับนี่ค่ะ เสาไฟจะมีที่ไหนเทียนพรรษาก็ต้องวัดไทยค่ะถูกไหมคะ
ถูกครับ
และลูกนิมิตด้วยอ่ะทั้ง3คนอ่ะทั้ง create ทั้งไอเดียดีโคตรเจ๋งนะ
ครูพูดแบบนี้อย่าบอกนะว่าจะเลือกให้3คนนี้ชนะน่ะ
300เงินรางวัล300เงินรางวัลจากครู
เย้ได้ค่าเกมแล้วเว้ยบอล
เดี๋ยวนะครู
ครูขา
อะไร
300
300ไง
แบ่งกันคนละ100
ครูขา
อะไรล่ะ
ลงทุนกันไปตั้งเท่าไหร่คะเนี่ย
ตบมือ
ก็จริงนะ
นี่คือรางวัลจากเราทั้ง5คน
คนละ100ไม่พอหรอกค่ะ
ไม่พอก็ต้องพออย่าได้เงินรางวัลก็ต้องไปต่อสู้อีกในระดับจังหวัด
ผมพอครับเพราะว่าผมไม่ต้องจ่ายค่าสายไฟครับ
อ้าวแล้วเธอไปเอาสายไฟมาจากไหนอะ
หน้าบ้านครูเพ็ญศรีครับ
อย่าบอกนะไฟดับเมื่อคืนนี้มาจากฝีมือเธอน่ะ ไม่ต้องฮือเลยเอาคืนบ้านครูเดี๋ยวนี้เลยไป
เฮ้ย
เร็วๆตู้เย็นคุณจะเน่าแล้วเนี่ย
กัดแต่ว่ากัดเป็นเทียนไม่ใช่เหรอกัดก็ไปจุดไฟให้บ้านครูสิ
ได้สิเดี๋ยวฉันจะจุดให้มึงจะบ้าหรือเปล่า จุดกูกูหัวก็ไหม้สิ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า